เอาเรื่องนายกเลยเรื่องนายกเลยหลายคนอยากรู้
คืออย่างนี้ถามกันชังคือเมื่อวันที่
อืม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 
28 กรกฎาคมที่ผ่านมา
อืม
ในช่วง เช้าๆสายๆเนี่ย ก็จะมีพิธี ถวายพระพรที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ อืม
ในภาพข่าวเราก็จะเห็นท่านนายกกับคณะใช่ไหมครับ
อืม
พอตกบ่ายๆนายกก็ขอปิดห้องคุยกับรองนายกทั้ง6คน รองนายกทั้ง6คนไล่ตั้งแต่ลุงป้อมไปจนกระทั่งถึงคุณจุรินทร์นั่นแหละ คุยกันอยู่ชั่วโมงหนึ่งคุยกันเรื่องอะไรก็ขี้เกียจจะเดา
อืม อืม
จริงๆนะเย็นวันนั้นนะพอตกเย็น มีกำหนดการที่คณะรัฐมนตรีจะต้องเข้าเฝ้าถวายพระพร
ค่ะ
ปรากฏว่าสำนัก พระราชวัง มีหนังสือแจ้งมาขอเลื่อน การให้ครม.เข้าเฝ้าถวายพระพร
ค่ะ
เย็น วันที่
28
28
ค่ะ
ตอนนั้นมันมีข่าวซ้อนกันขึ้นมาว่าแต่นายกลุงตู่ ได้เข้าเฝ้าเพียงคนเดียวเย็นวันที่ 28 เราก็ไปสอบทานข่าวที่นี่
อืม ไม่มี
สอบทานข่าวยืนยันณวันนี้ตรงนี้เลยเย็นวันที่ 28 เนี่ย
ไม่มี
แม้กระทั่งนายกลุงตู่ก็ไม่ได้เข้าเฝ้า
อืม
จบนะแต่ขยับมาวันรุ่งขึ้นวันที่
จบ28
29 วันที่ 29 ทีนี้ขยับมาวันที่ 29 ข่าวมันออกมาเป็น2กระแสกันแล้วเรานับเป็น2กระแสกันแล้วกัน
อ่ะได้ได้
กระแสที่1เนี่ย นายกลุงตู่ได้เข้าเฝ้าจึงได้เข้าเฝ้าในวันรุ่งขึ้นก็คือ 29 คนเดียว
อืม
อีกกระแสนึงก็บอกว่าครม.ทั้งครม.
อืม
มันเป็น2กระแสแต่ยืนยันว่าวันที่ 29 ได้เข้าเฝ้า และน้ำหนักค่อนไปในทางได้เข้าเฝ้าคนเดียว ประมาณนั้น
อืม แล้วเกิดอะไรขึ้น
แค่นั้นพอไหม
อืมโอเค
แค่นั้นพอดีกว่า
โอเคพอ
จะไปต่อยอดไม่ดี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 
อืม
ไม่ดีแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นโอเคทุกคนถามถึงเรื่องนี้ผมก็ตอบให้แล้วนะครับ
อืม
ก็หลังจากที่ได้เข้าเฝ้า วันที่ 29 กลับออกมานายกก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อประมาณนั้นประมาณนั้น
action ไม่หรอกสถานการณ์ด้วยแหละสถานการณ์ด้วยแหละทำให้นายกต้อง action แข็งขัน
นะประมาณนั้นประมาณนั้น นะประมาณนั้น ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับก็ได้แค่นี้นะก็เล่าสู่กันฟังเพียงแค่ผมถือว่าผมชดใช้แล้วนะจบแล้วนะเรื่องของนายกนี่จบ
อืม